ต่อไปเป็นการเจริญพระคาถายอดพระกันไตรปิฎกอิติปิโอมพะคาวาอะราหางขานจะอมพะคาวาะอิติปิโอมพะคาวาะัมมาสามปานโต

nama mi weja jalanakgampanang sarangngka kami mi weja sampanang silatan nama di Suukaang Salanangngka kamiami sukaang silatan namami loagawiang

วาจะสอนพะคาวาอิติปิสอปคาวาสัาดานเทวมโนสาณังวาจะสอนพะคาวาอิติปิสอปคาวาบุญทววาจะสอนพะคาวาอนุตตลังสารานังกาจามิอนุตตลังสิรานามามิปุริจดามมะจาริกตัลลังกาจามิปุริสดามมะ Sada disa sanamamisa sanke wamano sanang saran kajami sananke wamano sanang disa sanamamibuatan saran kajami Mami itipiso pakwa itipiso pakwa rupa kanto aneja lakana para itipiso pakwa itipiso pakwa vedana kanto aneja lakana itipiso

นอิติปิโสภะควาโลภาวัจระธาตุสัมมาทิยานะสัมปันนอิติปิโสภะควาปะตมะจานะธาตุสัมมาทิยานะสัมปันนอิติปิโสภะควาตุติยจานะธาตุสัมมาทิยานะสัมปันนอิติปิโสภะควาตัติยจานะธาตุสัมมาทิยานะสัมปันนอิติปิโส ปควาจตุทัจานาถาตุสัมมาทิยานาจามปันโนอิติปิโสปะควาปันจมมานาถาตุสัมมาทิยานาจามปันโนอิติปิโสปะควาอากาสานัญจายตนะเนวะจานาจานญายตนะอโลปาวจานาตุสัมมาทิยานาจามปันโนอิติปิโสปะควาเวียนญาณัญจา यतनं देव सांजाना सांजा यतन हरो पाव चलता दुसाम माति जान सांपान इस पेशो भगवा जिम सांजायातन देव सांजाना सोता पतिमा कथा दुसामा जिजान อิติปิโสภะคะวะสกิทาคาปฏิมาคาถาทุสัมมาทิยานาสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอนาคาปฏิมาคาถาทุสัมมาทิยานาสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอรหันตปฏิมาคาถาทิาสััมปนนโอิติิโสภะะควาสาัตลุมมาทิยานา नो एक पेशों भा खा अना तपदी फा जिला साम बनो इध पेशो भना खामी सामान पेशो भगवा आया वजे सरना का पांच

ตนลอยกายตัวมหาเอโออยาวะเยวังพัวจางสารนงการฌามิยามาอิสโลกุสลาธรรมปามาสาตัญจะตตัตาตาปารมีอนนต์ตลอดอยากกายวะเยวังพัวจางสารนงการฌามิตุสิตาอิสโลกุสลาธรรมบุยาปันกุริตตรรมาสาราิยาวั Sewa bodhang saranakara cha nimmana jina sila kusala dhamma hetu po vasati deva mano janan dajja watthi wang bodhang saranakara cha เทวังโคตังสละนังกาจฌานุปัมมะอิสโลโคสลาธรรมานาจิปันจะยวินปันจพะคะวตาญาวณิปานังสละนังกาจฌามินะโมโปาสินะโมธรรมาะนะโมสังฆะสัพพติลาโลกาลากัลกคณะเอเตนะสัจเจนะสุวติมหันตุโมลูโมลูโมลสวะอายนะโมโปา สันนโมตัมาสันนโมสังกะสเวีติเวติเวติเมติเมติคิติเกติวะติวะติยะมาตุสุวรรณตุหูลูหโลสว่างหายยินสศพังมหายยินสศพังพรามาพังมหายพามาพังจางกวันติศพังมหาจางกวันติศพังเทวสาพังมหาเทวศพังอิศ

ยังเสติกรมังนิพพานังโมกังปุกังานเสังปัญญาเนคังปุยังอาคยังาปังโสตังสิริปังตุเวสติเสนังเอเตนะสเจนะสุวัติหอตุโุโุโสวหายนะโมพุทธสะโตคังอจังอะนาคาโปกันโตเวทนาคันโสัญญาคันโต ทาคาราคันโตเวนยานาคันโตนโมอิติปิโสปะคะวานโมภูตตาสตุขังอนิจังอนาตาโนปากันโวเวทนาคันโตสัญญาคันโตจังคาราคันโตัวนยานาคันโตนโมสวาคันตปะคะวาธตัมโมนโมธรรมาสตุขังอนจังอนาตาโนปากันโตเวทนา ากาณโตสัญญาคันโตสังขารวิญญาณากาตนโวตัเวาคตัญญาวณกาโนโมสวะกาโตปะะวตาธัมโมนโมธัมมาสะโตังอเนจังนาตาโลปกโตเวนาคตานโตสัวญญาณกาตนโสาตัวทสัคงขารา การตวิญญาณการตนนมสุปฏิปันนปัะวาตจาวกสังตนมจางกาสตุการมณิตจงณะารูปาการตเวทนาการตจญาการตจการาการตวิญญาณการตอนมสุปฏิปันนอปัะวาตจาวกสังวาหปเตังนมโายะมาอาุทุก भनाताया वाता सा आयो मो न ओ आमाो कामले च भनता नमो गोताया न आकाशे शरना